และช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายการรู้ทันน้ำนะครับซึ่งจะเริ่มออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายการนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับซึ่งจะรวมไปถึงด้านการแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วก็น้ำแล้งของรัฐบาลด้วยนะครับติดตามวันนี้ตอนแรกครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ซึ่งจะพาทุกท่านไปเกาะติดสถานการณ์น้ำทั่วทุกภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นภัยน้ำท่วมหรือน้ำแล้งค่ะ ตลอด เก้า เดือนที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้เร่งแก้ปัญหาน้ำและวางแผนการทำงานร่วมกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ เพื่อวางระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.โดยกำหนดยุทธศาสตร์ปรับปรุงฟื้นฟูและบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำหลายท่านอาจจะสงสัยและอาจจะเคยได้ยินคำเหล่านี้เป็นครั้งแรกนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ติดตามชมรายการของเราไปเรื่อยๆ เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกและไขข้อข้องใจ เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำมาให้ท่านได้เข้าใจกันค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับพื้นที่ต้นน้ำกันก่อนค่ะ พื้นที่ต้นน้ำจะครอบคลุม สิบ จังหวัดภาคเหนือและภาคกลางตอนบน รวมพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน ตารางกิโลเมตร โดยเป็นแนวต้นกำเนิดของ สี่ แม่น้ำสายหลัก ที่พวกเรารู้จักกัน คือปิง วัง ยม และน่าน สำหรับการบริหารจัดการพื้นที่ต้นน้ำ รัฐบาลกำลังเร่งแก้ปัญหาด้วยการชะลอน้ำหลาก โดยยึดหลักแนวพระราชดำริกว่า สองพัน โครงการ ที่พระราชทานเกี่ยวกับการพัฒนาป่าไม้ ซึ่งรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งลงมือปลูกป่านับแสนไร่ อาทิปลูกสร้างสวนป่าหวาย ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ปลูกป่าทั่วไป ปลูกป่าไม้ใช้สอย ปลูกป่าทดแทนพื้นที่ที่ถูกทำลาย ปลูกป่าฟื้นฟูธรรมชาติระบบป่าเปียก ปรับปรุงระบบนิเวศต้นน้ำ โดยให้ความสำคัญในการดูดซับน้ำ การชะลอน้ำไม่ให้ไหลบ่ารุนแรง ซึ่งแนวทางดังกล่าวจะช่วยพัฒนาให้คนอยู่กับป่า มีคุณภาพชีวิตควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ช่วงนี้เราจะพาไปติดตามสารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริเกี่ยวกับการดูแลต้นน้ำตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำ น้ำบริโภคและน้ำใช้เพื่อการเพาะปลูก เพราะชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ความตอนหนึ่งในพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ พระตำหนักจิตรลดาลโหฐาน ซึ่งเป็นพระราชดำรัสอย่างตรงไปตรงมา ที่ทรงวางน้ำหนักให้กับเรื่องน้ำ โดยทรงตระหนักถึงความสำคัญของน้ำ ต่อความอยู่รอดของชีวิต ทั้งมนุษย์ สัตว์ พืช โดยเหตุที่น้ำนั้นเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต ถ้าไม่มีน้ำ ชีวิตก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ พระอัจฉริยภาพ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการจัดการทรัพยากรน้ำ ที่พระราชทานดำริให้หน่วยงานต่างๆ ทรงมีจุดมุ่งหมายสำคัญ ในการช่วยแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนเกี่ยวกับน้ำ ให้แก่พระสงฆ์นิกรได้พัฒนาคุณภาพชีวิต พ้นจากสภาพความยากจนแร้นแค้น ให้มีกินมีใช้ตลอดไป
ปัญหาหนึ่งของน้ำท่วมนะคะก็เกิดขึ้นจากพื้นที่ซับน้ำลดลงป่าไม้ถูกทำลายมากขึ้นรัฐบาลได้เร่งแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำมาจนถึงปลายน้ำร่วมกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.ค่ะและวันนี้ค่ะต้นไม้นับล้านต้นกำลังหยั่งรากลึกเป็นป่านับล้านไร่เพื่อให้พื้นที่ต้นน้ำซับน้ำได้นะคะทั้งนี้เราทุกคนก็สามารถร่วมกันสร้างพื้นที่ซับน้ำได้ด้วยการช่วยกันปลูกต้นไม้โดยเริ่มจากที่บ้านเราก่อนค่ะหนึ่งคนหนึ่งต้นสิบคนสิบต้นหนึ่งล้านคนหนึ่งล้านต้นและยิ่งปลูกมากเท่าไหร่ก็จะช่วยเราซับน้ำได้มากขึ้นค่ะโดยไปขอกล้าไม้ได้ที่กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะอย่าลืมนะคะทุกๆวันหลังข่าวในพระราชสำนักค่ะเรามาพบกันเพื่อความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำที่จะเป็นแนวทางให้เราผ่านวิกฤตไปด้วยกันค่ะในรู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ
หมดเวลา